นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการรอคอยสัญญาณเดียวอาจทำให้พลาดโอกาสทำกำไรมากถึงร้อยละ 60 การซ้อนเครื่องมือ RSI และ MACD เป็นเทคนิคที่นักวิเคราะห์เทคนิคมืออาชีพใช้กันมากกว่า 20 ปี RSI หรือ Relative Strength Index วัดความแรงของราคาในช่วง 14 วัน โดยค่าเกิน 70 แสดงว่าหุ้นถูกซื้อมากเกินไป ส่วนต่ำกว่า 30 หมายถึงถูกขายมากเกินไป MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence ติดตามความสัมพันธ์ระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 2 เส้น เมื่อเส้น MACD ตัดเส้นสัญญาณจากล่างขึ้นบน แสดงสัญญาณซื้อ จุดมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อ RSI อยู่ในโซนขายมากเกินไป และ MACD เริ่มแสดงสัญญาณกลับตัวพร้อมกัน งานวิจัยจาก Journal of Technical Analysis พบว่าการใช้สัญญาณร่วมกันนี้มีอัตราความแม่นยำสูงถึงร้อยละ 75 เทียบกับการใช้เครื่องมือเดียวที่มีความแม่นยำเพียงร้อยละ 55 ความลับอยู่ที่การรอให้ RSI เริ่มขยับขึ้นจากโซน 30 ขณะที่ MACD แสดงการตัดขึ้นพร้อมกัน การรอความยืนยันจากสองเครื่องมือช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสทำกำไรอย่างมีนัยสำคัญ